สวัสดีครับสวัสดีเซียนนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับ พบกับทีมงานลูกอีสานขาดงเช่นเคยนะครับ วันนี้ฮะอากาศดีครับเมื่อคืนฝนตกคลายร้อนกันไปบ้างนะครับ ตื่นเช้ามานก คึกนกห้าวครับ นี่ฮะ ตัวนี้เป็นนก เสียงกลางไปหาใหญ่นะครับ ตัวนี้นกเสียงเล็กนะฮะ ครับผม มาเป็นนกอายุ4 ปีครับ3 ปีกับอีก10 เดือนเกือบจะ4 ปีแล้วล่ะก็เลยพูดว่า4 ปีไปเลย ครับ ตัวนี้ สถิติการต่อก็อยู่ที่ประมาณ 15-16 ตัวนะครับเฉลยเพราะตัวนี้เพิ่งเริ่มฝึก ช่วงประมาณเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับเริ่มฝึก ตัวนี้ รับประกันได้ครับความชัวร์ กับทีมงานลูกอีสานขาดงครับผม ท่านใดสนใจนะครับรีบโทรเลย บางครั้งก็จะมีอ่างนะครับอ่างต้นความนะครับตัวนี้2-3 คำนะครับตัวนี้ เดี๋ยวพาดูใกล้ๆเลยครับ นี่ฮะรูปร่างลักษณะ หางเข้ามาเนี่ยนะครับ กำลัง ถอดออกใหม่นะครับกำลังจะสวยพอดีเลย ตรงนี้ นะครับเป็นลูกป่า 100% ครับไม่มีลูกผสมแต่อย่างใด ครับผม ขอขอบคุณนะครับทุกท่าน FC ทุกคนนะครับ ที่เอานกจากทีมงานลูกอีสานขาดงไปนะครับบอกว่ามีผลงาน ขอบคุณมากมายครับผม ของดีมีไว้แบ่งครับ ถ้าไม่ดีจริง ทางทีมงานของเราจะไม่แบ่งครับผม นี่ฮะ ตัวนี้เป็นนกอ่างนะครับ แต่ยังไม่ขึ้น ยังไม่คึกที่หลายท่านถามเข้ามานะครับเป็นนกขว้าง นี่ครับมันยังไม่คึก ถ้ามันไม่คึกทางทีมงานของเราจะไม่มีการส่งให้ลูกค้านะครับ ก็คือ ยังไงอะ <coughs> เอาไปก็ลูกค้าก็เล่นไม่ได้ครับ เดี๋ยวลูกค้าก็จะหาว่าทางทีมงานของเรา ไม่มีประสิทธิภาพ ในการคัดสรรนกนะครับ นี่คือ นกที่ผม เอามาจากป่านะครับไม่ใช่ลูกเพาะนะฮะคือผมเก็บมาเลี้ยงนะครับตั้งแต่ ยังไม่ลืมตาเลย เนี่ยสองตัว ดูห้าว เอามาลูกมาเร็วเอา คอกำลังจะลายครับพวกนี้ นี่สองตัว เป็นลูกป่านะครับแต่เป็นลูกป้อนนะครับนี่ สองตัวนี้ยังไม่ขายนะครับคือมันเป็นลูกเล็กอยู่ ยังไม่แบ่งนะฮะสองตัวนี้ยังไม่แบ่ง นี่ครับจะตั้งชื่อว่ามัน ชื่อว่าอะไรดีนะสองตัวนี่ นี่ครับกำลังโต เอามาเร็วมาเร็วมาเร็ว เอา โอเคครับผม ทำเรื่อยๆครับทำไม่หยุดครับตัวนี้ พวกนี้ก็จะเป็นนก เก่าทั้งหมดเลยนะครับแต่มันยังไม่ขึ้นนะครับยังไม่คึก นะครับก็พอดีเมื่อคืนฝนตกพอดีก็ น่าจะคึกนะครับเนี่ย มีแต่นกเก่าทั้งนั้นนะครับที่ผ่านการต่อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็คือมีเฉลย ไม่ต่ำกว่า10ตัว20ตัวนะครับนี่ตัวนี้จะเป็นนกใหม่นะฮะนกกลางเก่ากลางใหม่นะครับพวกนี้ที่ คุณพี่ตังนะครับพี่ตัง เขาจองไว้แล้วฮะตัวนี้ นี่ฮะ พวกนี้จะเป็นโซนนกใหม่ครับ ตัวนี้ก็ เป็นนกกลางเก่ากลางใหม่แต่อายุกรงไม่ต้องห่วงครับอายุกรงไม่ต่ำกว่า3 ปีทุกตัวครับ2 ปี2 ปีเกือบ3 ปีแล้วก็3 ปีเลยไปเลย ครับ สำหรับท่านใดนะครับสนใจก็ โทรเข้ามาถามได้นะครับเรื่องราคาไม่ต้อง ห่วงนะครับว่าจะแพงหรือว่าจะอะไรโทรเข้ามาเลยฮะโทรเข้ามาถาม เรื่องราคาคุยกันได้ไม่มีปัญหาครับ ตัวนี้ก็สุดยอดครับตัวนี้ ไม่ธรรมดาเมื่อวานไปมีผลงาน ไม่มีที่จะแขวนครับตัวนี้ คอไก่ชนก็มีนะครับ ทางทีมงานลูกอีสานขาดงก็เลี้ยงนกเลี้ยงไก่ด้วย พวกนี้จะเป็นนกใหม่ทั้งหมดเลย นกใหม่ครับพวกนี้ หางกำลังยาวๆขึ้นกรงยังไม่นานครับพวกนี้ โอเคครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็โทรเลยนะฮะโทรเข้ามาเลยถามได้นะครับ